สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านเหล่าน้อยครับ 4 กรกฎาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 ไก่ทองครับ 250 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 ปิยะสุดขอบฟ้า 160 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 สี่พี่น้อง 400 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 ยันประเทศไทย 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 ส.สมาน บวกชัยหนองฮีนะครับ 400 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 เทพปาก 99 นะครับ 420 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 น้องนับตัง 330 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 8 ตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ 380 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 9 นครคลังใหญ่ 370 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 10 ยันประเทศไทยนะครับ 395 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 น้องกัปตัน 310 คะแนน หางเสียบนะครับ แทนที่สิผ่านแพ้เลยนะครับผม บั้งที่ 12 ท้าวผาแดง 365 คะแนนจาวครับ ราคาสูงเหลือเกินครับ บั้งที่ 13 เสาเอกนะครับ 335 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 14 กระแดเบิกฟ้านะครับผม บวก ส.ไพศาล ท.6 นะครับ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 ดงบังยุคปัจจุบันนะครับ 375 คะแนนผ่านนะครับ แก้วเลยนะครับผม หวานเจี๊ยบครับ บั้งที่ 16 ทองภักดี 220 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 17 อ่าวแดงบวกสุชาติการช่างนะครับผม 310 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 18 ผู้ใหญ่สายจวดนะครับ 335 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 19 กุหลาบขาว 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 20 ก้องฟ้านะครับผม 185 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 เจนจิราบวกมอสเทวดา 370 คะแนน มีจาวมีผ่านนะครับ สร้างผ่านอยู่นะครับผม 35 เท่านั้น 25 หรือ 35 นี่บ่แน่ใจนะครับ แต่รอบนอก 4 37 47 เลยนะครับ 46 ก็มีแล้วแต่บ่องแต่บ่อนครับ บั้งที่ 22 ส.สวรรค์สร้าง 350 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 23 กระจุกระจะ 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 24 ช้างเผือก 240 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 25 เจเจ บวกสายบีนะครับ 170 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 26 บุญผลา 130 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 27 ส.แทรกเตอร์ครับ 350 คะแนนจาวนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับ